สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องค่ะมาหาบอกผีพวนให้นายหูดำเป็นผู้ต้อยสาวเฉิ่มจะเป็นผู้เอาค่ะอยู่เทิงใหญ่เห็นปะ นี่นี่ในเดมากัน นี่ข้างไว้ไม่แม่เธอก็ถือไว้เนี่ยมาสิทางตาจะได้ไม่แหลมนี่ค่ะนายหูดำแม่นละ โอ้ยสุกแล้ว นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวพาไปเบื้องต้นไม่เนี่ยค่ะหมักผีพวนหรือว่าเพิ่นเอิ้นพวงนมเนาะค่ะนี่พี่น้องเนาะ เอิ้นหมักผีพวนแหละล่ะค่ะสาวเฉิมบ่ค่อยรู้ เนี่ยค่ะเห็นปะสุกแล้วเอ้ยเต็มต้นอยู่ค่ะพุ่นนะ แต่ว่าพอดกเป็นใดดอกค่ะแต่ว่าพอได้กินอยู่เนี่ยเบิ้งดี มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันบ่ขาดสะบัดเถอะ สองพวงผู้นี้น่ะ เห็นปะพอถือเรามันก็บ่ขาดได้ละมามาเลย นี่พี่น้อง ลักษณะเด้อค่ะเพิ่นจะเป็นเครือเด้อค่ะบักพีพวนนี่เพิ่นจะเป็นเครือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเป็นเครือแบบนี้ นี่เห็นบ้าง นี่เห็นบ่เครือเพิ่นเนี่ยค่ะนี่นี่ นี่พวงหนึ่งอ่ะนะเธอน่ะ อยู่ใกล้กันนะนะพวงหนึ่งเนี่ย เอาหน่วยเขียวก็เอาที่ว่าสีตึงๆนะเอาโลด เอาพวงนั่นให้เน่น เลยนี่ ลักษณะพื้นเพจะลายค่ะแบบอย่างก็อันเครือเพิ่นจะลายอ้ายหล่นซ้ำ พวงนั่นล่ะเออนั่นละ ซ้ำนั่นก็แซ่บละเนาะค่ะนี่พี่น้องให้ดำแม่นอยู่ข้างลมพี่เด้อค่ะ <laughs> ได้บ่ เออนั่นละ เดี๋ยวสิพาลงแปวอีก ผู้หนังเทิงน่ะนกเจาะกินไหม นกเจาะกิน นี่นี่ค่ะพื้นเพมันจะเป็นจังซี่เด้อค่ะนี่เป็นตำกับมีอยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่แก่เนาะผู้น่ะซุ่มสุกกับซุ่มเด้เด้พวงนึงนี่เหลืองแล้วเนี่ย
ยังบ่สุก เออเอา
นี่นี่นี่ค่ะเห็นปะอันนี้เหลืองแล้วเนี่ยแก่แล้ว แก่แล้ว เป็นเครือค่ะ บางต้นกับพูนไปเป็นหมากอยู่สูงๆพูน นี่ เด้เฮิมแล้วเนี่ยอันนี้จริงๆอะอันนี้แห้งเสียบได้ไหมค่ะแล้วส่วนจะมากินซะนี่แหละเนี่ย มาลงมาเลย อืม พี่น้อง อืมซ้ำนี่ล่ะนี่หาซ้ำนี่เลยเนี่ยเธอนี่สิพอดีเลยเนี่ยพี่น้อง มาผีพวนค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกยุบมันแอบซ่อนอยู่ในนี่ล่ะ อืมเอาได้ปะจะเห็ดให้แงมหักเด้โอ้ยอยู่พี่ก็หลายตัวเนี่ยบัม ตัวยุบปลายเพีย พี่น้องเพิ่นสิเห็นน้ำบ่ล่ะพุ่นน่ะเห็นปะ หลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ นานมาละหนึ่งโอ้ยนี่สุกดีแท้นี่ นี่สุกดีเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากันอืมนี่สุกดีเลยพี่น้องเบิ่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 งพูน่ะ โอ้นี่สุกดี ขาเครืออันนี้เธอ อืม อืมพี่น้อง งามงามมึงดู สอนเนาะ นี่ค่ะเอากันให้พอถึง พอถึง อีกหน่อยนึง อ่าได้ละได้ละอ่า นี่ค่ะ ต้นนี้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แนวดำต้อยกัน มันก็มีไปหมดอยู่ พูดน่ะมันสุกนะพี่น้องมึงดู เห็นปะ นั่นนั่นว้าว สุกเทียดดินี่เห็นปะพี่น้องมาประยุอันเนี้ยต้นก่อนโอ้ แดงจึงครึ่งเลยค่ะ ได้ปะเนี่ย วันเดียวลงมาละ พี่น้อง เห็ดก็ออกอยู่แต่ว่ามันบ่หลายดอกค่ะก็เลยว่าเอาดอกเห็ดข่าเหลือง สุกละ อันน้อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะนี่เนาะ พี่น้องเหลือเพิ่นอยู่เนี่ยเห็นปะหันหันงามงามพวงนี่นะ หัน หันพุทธะสองนี่ค่ะนี่หนึ่งนี่สองหันเห็นปะ อืม ไม่สาวยาวเด้ เด้ งามงาม
แม่นไป
พ่อแม่นปลายมันตะนะ กกเออกกอยู่พี่ สวยเลยพวงเนี่ย โอ้พุ่นนะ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 พาม มันออกห่างเนาะ แต่ว่าเครือมันสูงก็แห้งห่างแบบนี้เด้ขาดแล้วโอ้ยเนี่ยเครือเนี่ยงาม
มันออกยาก
มาเลยดึงมาโลดมันลดก็ลุดโลด จะไปเอาดอกคันคันคันยันแต่ข้าง อีหลี นี่พี่น้องได้ละ รุดเลยละแต่ว่าเคี่ยเอา เห็นปะพี่น้องนี่เห็นปะเห็นปะ หมากสนิทนี่ผู้ลางคนเพิ่นปั๊มเอา อย่าไปปั๊มเพิ่นดอกเด้อค่ะ เสียดาย นี่พอดีเลย บ่ อืม งาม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 พี่น้อง สอน นี่น้อยนี่ซ้ำนี่ก็เอาได้แล้วได้เนี่ยพี่น้องเสาสมาใจดำแล้วเนี่ยสมละ อืม อืมนี่เบิ้งสิกัดสู้เบิ้ง นี่ตกแล้วพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเห็นปะเห็นนะเห็นปะ สองพวงนี่ ไม่สาวมันยาวเด้พุ่นน่ะพวงใหญ่ดีดีเถอะ อืม พวงใหญ่ดีดี ได้ปะได้ปะ นั่นขาดละขาดละ นั่น หล่นละหล่นแล้ว อันตอนยังหัน หล่นลดลงมาก็จะเก็บเอาคือเก้าหน่วยเดียวก็ได้ แต่ว่าคันเป็นผัวมันก็งามเนาะมากันเนี่ย พี่น้อง เยือนต่ำๆบ่เพิ่นมีมีมันก็บ่ทันเพิ่นเด้พี่น้องเห็นบ่เพิ่นมาเอาดิเนี่ยมื้อนี้อะไรเหลือเพิ่น ไม่สาวกะเพิ่นเอาไว้ให้ มาเลยมาเลย มา มาเลย อืม เห็นปะผมเป็นพวงห่างอยู่ค่ะ นี่ พวงห่างๆแต่ว่ามันก็ได้กินนะถ้าว่าบ่ป้าเอามันก็ไม่ได้กิน อืม ค่ะพี่น้อง สี่อย่าพวงนั่นกัน อืม กัน อืม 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 อีกพวงหนึ่งค่ะ เนี่ย อันอันผลพวงเงี้ยมันกะแล้วแต่ต้นเนาะค่ะ ในซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเพิ่นก็ไปคล้องใส่กัน อันนี้พวงงามค่ะพี่น้อง เห็นปะ นี่ นี่พวงสวยค่ะ มีสองพวงโอ้ยปวดหนังเรื่องงามเด้อพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเห็นปะนี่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  พวกนั้นให้งาม มีสองโอ้ต้นนั้นสูงเนาะ นั่นแหละขั้นสูงสูงมันจะแบบว่า งามเฮ้ยทางไหนก็เอารถด้านน่ะ พวกพวกเขียว มามาหันหันอีกพวกนึงเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายพี่น้อง ตายตายเอาลงมาก่อน จับกล้องยกผู้เดียวเนี่ยค่ะนี่ มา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 โอ้สุกหลายอันเนี้ย นี่สุกหลาย โอ้ย อืมสุกหลายโพด
มากเลย
ฮะ
ตกมันมาก
อย่างก่อ
ตกมันมาก
เออตกโลดเธอก็เก็บเอา เธอเห็นพวงอยู่ใกล้กันปะ ติดกันเลย พวงนี่งามคักเด้อพี่น้องเด้อ เอาดีๆเด้อเธอ กำลังงามงามตับระบันนะ สมบูรณ์ดี มาแล้วค่ะมาแล้วอ้าวพวงนี่คือตั้งแบบว่าแตกนี่สิเธอโอ้ยเธอเกิดอุ้มไม่ฉันเนี่ยอืม อืมอืม พวงนี่งามพวงนี่ สวยมากเลยค่ะ
นี่ นี่งามครับคุณ
มาลงมาเลย ลงมาเลยได้สองพวงพร้อมกันค่ะอันนี้งามงามพี่น้องเบิ้ง อันนี้ได้สองพวงพร้อมกันค่ะ อันนี้ก็พวงตึง พวงเฮิมกับพวงสุกค่ะ พูดนะสวย
ลงมาเถอะ
ข้างในมัน ซอยเนี่ย
ตอนอยากคุณงาใหม่หลาย
มันแม่นแล้วมันก็ มันก็ แม่นแล้วมันก็หลุดออกจากพวก
เก็บมาเลยคุณ
นั่นน่ะตรงนั้นมัน หัวงามงามเลยแต่ว่าอาหารมันเก่ายากเนาะ
เนี่ยเราจับดีๆนี่
ค่ะเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเอารวมกันญี่ปุ่นอีกเนาะ
อ๋อ
ได้แล้วพี่น้องได้กินน้ำเพิ่นแล้ว เอาใบออกก่อน เพิ่นจะเพิ่นกับพ่ได้พัวใหญ่เด้อค่ะแต่ว่าเวลาเพิ่นไปขายเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ แล้วก็มัดใส่ใบอหยังก็ ไม่ตอกเนาะเธอเนาะ เพิ่นก็สิมัดใส่ไม้ตอก แล้วมันก็เป็นพัวเอง เพิ่นก็เอาหลายต้นหลายงา โอ้งามเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้เพิ่นขายดีดีขนาดเอาน้อยอ่อนมาขายน้ำเนี่ย
อืม
มันไม่ค่อยสุก เขาจะได้เฮ็ดแต่พุ่มเนี่ย พุ่มเดียวบ่ได้เดี๋ยวเอางาเพิ่นมามัดนี่ เมื่อไว้นี่
นี่ครับ
หนึ่งพุ่มละ
อืมปวกแล่นเป็นเฮ็ดปวกแล่นอยู่นอกพี่นา
อืมปวกกระเล่นเลน
พี่นายเก็บพี่น้อยเลย
หืม
<laughs> นะแล่นอยู่จุกๆอยู่นอก
นี่ คันมันมีปลามออกอีหลีเด้ ต้นนี้นะงามงามเพิ่นสูงเพิ่นเอาบ่ได้ เอากะเบิ่งดูพี่น้องเสื้อสิได้กินบักพีพวนปีนี้คันไปพ่อต้นมานกะในป่าเลิกๆแน่ปะคนไปบ่ฮอดกันยังก็ล่ะเถอะ กับอยู่เครือต่ำๆเนาะ
เป็นไปยากครับ
แต่ว่าก็เป็นไปยากซุมื้อนี้เพิ่นเลาะ อืม ของกันไว้ โอ้อันนี้สุกหลาย
อืม
มันสุกหลายเด้อ อยู่ถนนค่ะ
ใครอยู่จะมาจอดถามซื้อ
ซื้อกัดย่านไม่ได้ขายดอกเนี่ย
อืม
หมดแล้วไป
ยัง
อืม อืม สุกคักไป
น้องเรา
คันว่ามีใบหลายมันคือบ่สดเนาะ เอาก็มีใบไว้เนี่ย อืม แค่นี้ก็พอแล้วนี่ หัวมือ มาพี่น้องมาไปกินค่ะ เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็อยากกินอยู่เพิ่นก็ติดต่อเสริมมาแหละแต่ว่ามันก็มีแค่นี้ มีแค่นี้มันบ่สุกว่าสิหาเพิ่นออกหลายๆเพิ่น หาเพิ่นออกหลายๆพี่น้อง
บ่มีครับ
ก็บ่มี นี่ก็บ่ทันเพิ่น อืม ไม่ดิบ ไม่ดิบบางต้นก็สมดีให้เด้ แม่นขี้
เอาไปใส่ช่องฟรีซได้ปะ
อืม
ใส่ไว้ห่อห่อข้าว
มีแนวใส่ดอก ยามนั้นก็ค่อยมาเอาน้อยๆเพิ่นแต่เต็มต้น เพิ่นก็สิทันห่อเขาอยู่ อืมพี่น้อง เอองามปะค่ะ
เป็นตาแซ่บอยู่เนี่ย
สองพวงค่ะ
นี่
จากต้นใดเป็นต้นใดก็บ่รู้แหล้วเนาะงามปะ
งาม
ตุ้มหู <laughs> สีมกันสีสีมสีจังซี่เนี่ยค่ะหวานๆสมๆ
ฮัดอยู่ตัวกัน
อืมอันนี้หวาน
นะ
เพราะว่า เพราะว่ามันสุกเนาะคุณนะสุกคักเลยเด้
หน่วยหนึ่ง
หวานครับ
อืม
ต้นไหนหวานเนาะเนี่ย เอามีดไปปอกเอา ระวัง อ่าต้นนี้ส้ม
งาม หรอ
แต่ว่าคนเนี่ยนิยมเอาไปแต่งกินเป็นกินหมากส้มเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะค่ะจะเสริมกันได้ถือว่าได้เก็บน้ำเปิ้ลแล้วเนี่ย ผลไม้ประจำปีค่ะหมากผีพวนเนาะค่ะก็ตามป้าตามดงตามบ้านตามซองเฮานี่ก็ยังพอมีอยู่ค่ะน้ำโคกน้ำบ้านสาวเสริมเนี่ยค่ะยังพอมี แต่ว่าเพิ่นก็อยากกินคือกันพี่น้องกันเลยเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
จะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ